พี่คนเนี้ยจ้างให้เราอะไปเล่นเกมให้เขาไก่มึงถ้ามันมีอะไรแปลกๆนะนิดๆหน่อยๆนะบอกพี่เลยนะบอกพี่ให้ละเอียดยิบเลยเราก็แปลกใจว่าทำไมต้องบอกจนละเอียดยิบวะ
Forex Bangkok.
อา
ครับ
เห็นแล้วคุณไก่ว่าเมื่อกี้นะครับ บอกเมื่อกี้มาคร่าว ๆ ว่า เหมือนจะเคยโดนเรื่อง Money Game ด้วย
อืม
เออ มันเป็นยังไงครับผมคุณไก่
Money Game เนี่ย
ครับ
คือได้รับคำชักชวนมาจากพี่ที่สนิทมากๆอีกละพี่คนนี้จ้างให้เราอะไปเล่นเกมให้เขาเขาเรียกว่า snowball เป็นเกมกลิ้งลูกบอลพอกลิ้งลูกบอลได้ปุ๊บจะได้เงินมาแต่ว่าเงินตรงนั้นอะมันได้มาเป็นเหรียญเราสามารถเอาเงินแปรรูปมาเป็นเงินบาทได้อ่าทางไก่จะได้เปอร์เซ็นต์จากการโยนบอลโยนบอลแล้วได้เงินเขาก็จะให้เปอร์เซ็นต์เราก็ก็ก็เหมือนก็เหมือนกับอ่าเกมได้เงินปัจจุบันเนี่ยค่ะก็คือเขาก็จะให้เปอร์เซ็นต์กับผู้เล่นได้เยอะมากเลยจนจนวันนึงอยู่ๆเกมก็จากที่โยนได้ทุกวันทุกวันทุกวันกลายเป็นโยนไม่ได้กลายเป็นต้องแบบต้องไปทำต้องไปเซตทีมใหม่อะไรหาคนมาช่วยกันโยนเพิ่ม
ครับ
ไอ ดี ใหม่เรื่อยๆเพื่ออ่าเพื่อสามารถแชร์บอลกันได้แล้วก็สามารถกลิ้งให้ได้บอลแต่ถ้าแบบเราจะใช้ ไอ ดี เดิมๆอะไรเงี้ยมันมันก็จะไม่ไม่ติดเท่ากับแบบเราค่ะเราแบ่ง ไอ ดี หลายๆ ไอ ดี ย่อยๆตอนนั้นนี่อารมณ์แบบเหมือนมีลูกทีมเลยค่ะคือเราอยู่อยู่หัวต้นๆแล้วเราก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับลูกน้องเราอีกทีนึงตอนนั้นคืออ่ะไม่เป็นไรมันโยนไม่ค่อยได้ได้เงินไม่ค่อยเยอะแต่ว่าจ้างคนอื่นมามาเพิ่ม
อืม อืม
volume ให้กับเราอ่ะมันก็โยนได้ปกติจนมาอีก
อืม
step นึงระบบเริ่มมีปัญหาละเริ่มแบบมีเริ่มแบบมีคำถามมากขึ้นเริ่มแบบมีมีข้อติ๊กถูกติ๊กผิดมากขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันแปลกๆเว้ยเราก็แต่ทุกครั้งอะค่ะพี่ที่เป็นนายทุนของเราอะเขาก็จะบอกว่าไก่มึงถ้ามันมีอะไรแปลกๆนะนิดๆหน่อยๆนะบอกพี่เลยนะบอกพี่ให้ละเอียดยิบเลยเราก็แปลกใจว่าทำไมต้องบอกจนละเอียดยิบวะแต่เราก็ทำตามที่พี่เขาบอกค่ะคือมีอะไรก็บอกแบบเขาแบบละเอียดยิบไปหมดเลยจนเขาถึงจุดๆนึงเขาบอกว่าหยุดโยนหยุดเล่นเราก็แบบเราก็ถามว่าเอ้ยทำไมล่ะพี่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่ามันจะไปต่อไม่ได้เราก็งงว่าแบบเอ้ยทำไมพี่ถึงคิดว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วมันก็ยังโยนได้อีกนะเขาบอกว่ามันจะมีเวลาจำกัดของมันตอนนั้นเราแปลกใจมากเลยคือแบบเราไม่เคยเจอเนาะตอนในความเป็นเด็กตอนนั้นโอ้โหเจ็ดปีที่แล้วหกเจ็ดปีที่แล้วอะค่ะ
โอ้โฮหก
คือแบบ
ปีที่แล้ว
นานเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
นานมาก
ใช่หกเจ็ดปีที่แล้วอะมันมันเป็นอะไรที่ใหม่นะถ้าถ้ามองในย้อนไปหกเจ็ดปีที่แล้วอะตอนนั้นเรางงเลยมันดูยังไงวะเกมตัวนี้มันจะไม่ได้ไปต่อจนจนเราหยุดเล่นอะไรเล่นพี่พี่คนพี่คนที่จ้างเราโยนนะคะเขาก็ไม่ได้ให้เงินเราเต็มนะเขาก็บอกว่าเขาก็ขาดทุนเป็นล้านเลยอะไรเงี้ยในความที่เราเป็นพี่น้องกันเนาะเราก็เห็นใจกันเราก็บอกเออไม่เป็นไรหรอกพี่เราความจริงก็ได้จากพี่มาเยอะแล้วก็ขอบคุณพี่มากๆค่ะตั้งแต่นั้นมาพอพอเราแบบเรียนมหาลัยเราเรียนด้วยทำงานด้วยเราก็มีเงินเก็บก้อนนึง
ก็คือมันบิด ครับ โอ้
พี่ พี่ พี่คนเดิมเลย เออ มึงถ้าพอ พอมีเงินเก็บนิด ๆ หน่อย ๆ เราลองมาเล่นตัวนี้ไหม อ่า พี่เขาก็ชวนเรา แต่พี่เขาอะเจนตลาด
ตัวใหม่
ใช่ ตัวใหม่เลย แล้วก็ชวนกันมาเล่น แต่ว่าด้วยความที่เราเล่น เล่นมาหลายตัว แล้วเราก็รู้ว่าทิศเข้าทิศออกมันเป็นยังไง เราก็เลยได้กำไรกันตลอด ถ้า ถ้าเป็น Money Game เรา
อืม
เราจะได้กำไรกันตลอด เพราะว่าเรา เราเล่นมาตั้งแต่มันเป็น Tamagotchi อะ ตอนนี้มันผงาเป็น master ใหญ่ เราก็ยังรู้เลยว่าจุดอ่อนมันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ถ้า ถ้าถามว่า
อืม
Money Game นี่ก็เลยถือว่าไม่ ไม่ได้เป็นการโกงอะไร เพราะเรารู้ว่าตอนไหนเราจะเข้าหรือตอนไหนเราจะออกมากกว่า
อื
อืม
ม ก็คือรู้
ใช่
รู้ทางหนีทีไล่ว่ากันอย่างงี้
มันก็คล้าย ๆ กับแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า?
เหมือนกันครับคุณ
ใช
Hat เป็น่
ใช่ค่ะ
เปลี่ยน
เหมือนเหมือนเหมือนกันเลย
เป็นแพลตฟอร์ม อา
ใช่
อ๋อ
เพียงแค่แพลตฟอร์มดูดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง แต่ก็มีระเบิดเวลา <unintelligible>
ใช่ทำทำแพลตฟอร์มให้ดูน่าเชื่อถือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนให้ความหวังเรา เห็นภาพว่า เฮ้ย มีเงินทุกวัน ได้เงินทุกวันนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีเงื่อนไข
คล้ายๆกับ
ใช่ มันก็จะมีเงื่อนไข ผ่านไปอีกสัก สองสาม เดือน มันก็จะมีเงื่อนไขว่า เออ มันก็จะทำกลยุทธ์ต่าง ๆ นานามาให้เราลงเงินเพิ่มเยอะขึ้นตลอด ๆ พอมาถึงจุด ๆ นั้นปุ๊บ แล้วมันมีเงื่อนไขว่า เนี่ยถ้าลงไปอีก อ่า ห้า ห้าหมื่น นะ จะได้เปอร์เซ็นต์ส่วนต่างเยอะกว่าเดิมนะ พอมันมีอย่างงี้ปุ๊บนะ
อืม
เรา เราจะรีบออกเลย เพราะเรารู้ว่ามันจะรีบโกยเงิน แล้วมันก็จะหนีแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เออ ถือว่าเรื่องราวของคุณไก่เนี่ยก็เป็นประโยชน์มากนะครับ
ครับ ใช่
ตั้งแต่ทั้งตัวผมเอง เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่เคยรู้เรื่อง
ใช่
Money Game เลยนะเออ
ครับ
แล้วก็ทั้งตัวผมเอง ทั้งผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ใช่แต่
ถ้ามีก็ยัง
ความเสี่ยงถือว่าสูงไหมครับ
ยังเข้ามาเรื่อย
สำหรับคนที่ไม่ ไม่ ไม่มีประสบการณ์เลย
ๆถ้าถ้าไม่มีความ
คุณไก่
ประสบการณ์เลย ความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ
ใช่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะ เงินจะหายค่ะ
ครับ <chuckles>
<chuckles>
ใช่ค่ะ
เออ แบบนั้นเลยครับ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
<chuckles>
ที่เงินจะหายค่ะ
แสดงว่าคุณไก่ช่ำชองเลยใช่ไหมครับ?
<chuckles>
ก็ไม่ ไม่ขนาดนั้นค่ะ มันก็ยังมีจุดที่เสียบ้าง แต่ถ้า ถ้านำมาเฉลี่ยกันก็ได้มากกว่าเสีย อย่างงี้เองค่ะ
อืม
เพราะว่าเรา เราไม่ได้เล่นตัวเดียว เราก็เล่นหลายตัวกระจาย กระจายความเสี่ยง เราใช้การกระจายความเสี่ยง
<chuckles>
<chuckles>
<chuckles> แหม มี มี เอ็ม เอ็ม นะ คุณไก่แอบมี เอ็ม เอ็ม นะครับ
อาใช่
มี มี Money Management นั่นเอง
สุดยอดครับสุดยอด
นะครับ โอ้ สุดยอดมากครับคุณไก่
ยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไก่มากเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็มาแชร์อะไรดี ๆ ให้กับพวกเรานะครับ
ใช่ครับ
และผมจะนำเรื่องราวนี้นะครับไปบอกต่อเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอขอบคุณคุณไก่มากจริงๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับ
บ๊ายบายครับ